รวมถึงต้นไม้และพืชที่แก่ต้นครูไม่ยอมกิน
เอ้ยจิ้ม
รูปแบบของยุงลายที่หลาก
อันไหน
พูดง่ายกว่าทำเยอะเลย
อร่อยไหมคะ
รับกำลังใจจากแม่
เลย
ไหนดูซิ
และลุกขึ้นอีกครั้ง
อ๋อ
ที่เก้งก้างนั้นดูเกะกะเมื่อใช้งาน ในเวลาไม่ถึง10 นาที
อร่อยใช่ไหมคะ
ตัวน้อยก็สามารถวิ่งข้างแม่ของมันได้ เรียนรู้เร็วจริงๆ อาศัยและภูมิทัศน์ที่หลากหลายภาพสะท้อนที่เราเห็น
เอ้ยจิ้ม
รูปแบบของยุงลายที่หลากหลายของสิ่งมีชีวิตในป่า
นี่ไอติมของพ่อ โอ
สิ่งมีชีวิตแต่
พ่อ
้ของพ่อก็น่ากินเหมือนกันนะคะ
ละสาย มีความฉลาดในการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอดในที่แห่ง
โดนกิน
ของโดนก็น่ากินเหมือนกัน
คุณพ่อจิ้ม ขนมบัง
จ้ะ
นะบัง
ในขณะที่ยีราฟยืนโดดเด่นออกจากฝูงสัตว์เพราะความสูง พวกมันเองก็ขึ้นชื่อในเรื่องของลวดลายที่โดดเด่น
อร่อยเนาะ คุณแม่หาของอร่อยมาให้เรากินอย่างนี้ชอบไหมคะ
มันยังช่วยให้พวกมัน
กิน
จ้ะ
รู้สึกเย็นด้วย เลือดที่สูบฉีดอยู่ภายใต้ร่างกายสิ่งนี้เปรียบเสมือนหน้ากากที่ช่วยระบายความร้อนทั้งสบายและดูมีสไตล์เด็กๆได้
หน่อยอิ่มหน่อย ของพ่อ
ในช่วงบ่ายคือช่วงที่เหมาะแก่การ
ของพ่อ
ใช่ค่ะนี่ของพ่อค่ะ
ว่ายน้ำจะมีอะไรดีไปกว่าการดำน้ำและค้นหาสิ่งมีชีวิตอีกชนิดของนักล่าที่มีฝีมือร้ายกาจที่สุดของแอฟริกาจระเข้แม่น้ำไนล์
อืม ของลูกค่ะ พ่อป้อนบ้างค่ะ
อืม
พ่อป้อนบ้างค่ะ
อืม
ตัวเมียวางไข่ได้ถึง60 ฟองที่ลิ้นปี่ แต่หน้าที่ของแม่ยังไม่จบแค่
อืมโอ
เพื่อ้รักษาลูกน้อยให้ปลอดภัยมันต้องคอยดูแลไข่ในระยะที่รอการฟักคือ90 วันนั่นคือการพิทักษ์ของพ่อแม่ขึ้นมา เมื่อแรกฟัก
ของพ่อ
เจ้าสัตว์น้อยพวกนี้มีน้ำหนักเพียง
ของแม่
70 กรัม พวกมันมีสิ่งที่ต้องทำมากมายความจริงในชีวิตนี้พวกมันไม่เคยหยุดเลยสักครั้งสัตว์เลื้อยคลานพวกนี้มีน้ำหนักเกือบจะถึง1 ตัน
เคเค
ด้วยความที่เป็นสัตว์เลือดเย็น
ตัวอะไรคะ
การอาบแดดนั้นเป็นความจำเป็นในกิจวัตร
เค
จระเข้
ประจำวัน
เข้
การนอนตากแดดนั้นช่วยให้อุณหภูมิภายในสูงขึ้น
จระเข้
มาดูเลย
สัตว์เลื้อยคลานพวกนี้อาศัยของห่วงโซ่อาหาร
อุ้ยแค่ เดียวนะ
ใช่ ใช่
อุ้ยแค่
ใช่เยอะแยะเลยเนาะลูกเนาะ
นักล่าที่แฝงตัวอยู่ในน้ำลึก เหล่าสัตว์เลื้อยคลานจำพวกนี้สามารถอยู่ในน่านน้ำของแอฟริกาได้ยาวนานถึง80 ปี
แค่ เฮ้
ในขณะที่สัตว์แอฟริกาหลายตัวมีประวัติที่ยาว
แกะแกะ
เหมือนจะมีผู้มา
แกะ
นั่นคือแกะดอเบอร์
แกะ
พูดถึงผู้ที่มาใหม่
อุ้ยแกะ
แกะดอเบอร์เพิ่งจะอายุ
แกะ
6 เดือน
นี่ตัวอะไรคะ
สายพันธุ์นี้ถูกพัฒนาขึ้นใน
แกะ
แกะ
แอฟริกาใต้ปี 1920 มีสภาพผิวที่หนาและแห้งแล้ง
แกะสีอะไร แกะสีอะไรลูก
ช่วยปกป้องพวกมันจากความร้อนของแสงแดด
แกะสีขาว หัวสีดำ
น้องคิวค่ะ
แกะดอเบอร์ไม่เรื่องมาก ใกล้จะได้เวลาที่เหล่าแพนด้าออกหาอาหาร
ว้าวอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยคุณแม่ทำมาให้เราอะคืออะไรลูกว่า
ทั้งคืน
ลูกรู้ไหมคืออะไรโรตี
จอจี
ใช่ ร้อนไหมคะ ร้อนไหมร้อนไหมจับเบาๆจับเบาๆลูก จิ้มเลยจิ้มเลย
มันก็เหมือนคลื่นลอยหมาจิ้งจอกหลังดำเพลิดเพลินกับลำแสงสุดท้าย
จิ้มไอติมเลยลูก คุณแม่ทำมาให้โอ้ย
ก่อนแสงจะลับไป ในขณะเดียวกัน
คือแป้งโรตีจากคุณแม่หนูนาทำมาให้
หาจุดที่เหมาะสม
นี่ดูค่ะดูวิธีกินนะคะ
สำหรับการกินหญ้าใต้แสงดาว
จิ้ม จิ้มนิดหน่อย แล้วก็กัดค่ะ กัด
ยิ้ม กัด
ได้
เมื่อถึงเวลา
ไม่เอาเหรอคะ
ค่ำก็ได้เวลาให้สัตว์กลางคืนออกหาอาหารในยามวิกาล
ไม่เอาเสร็จพ่อเลย
จนกว่าดวงอาทิตย์ของแอฟริกาจะทอแสงอีกครั้ง
มายิ้มนะมายิ้มนะ
ไม่จิ้มโอเคจิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้ค่ะแต่พ่อจิ้ม อร่อยจิ้มแล้วอร่อย
มายิ้ม
ไม่จิ้มโอเคโอเคค่ะ
มายิ้ม มายิ้มนะ มายิ้มพ่อนะ
จ้ะ
เอ้ยไม่เอา ไม่เอา ลูกอี
ลูกอิ่มเหรอ
ลูกอิ่ม
พ่อไม่อิ่ม ทีนี้พ่อผอมพ่อต้องลดเพิ่มความอ้วนหน่อย
อืม กรอบมากเลย อืม
อร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยมากมาก
ฝีมือของคุณแม่หนูนาเองนะฮะกับโรตี ไม่ไหม้นะฮะ
ไม่ไหม้
<laughs> เกือบจะไหม้นะครับอีกนิดเดียว
หมดทั้งจานเลย กรอบเลย เอาใหม่ไหมคะ เอาอีกไหม เอาขนมปังอีกไหมคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่ว นี่คือต้นไม้และพืชที่แกะตัวอื่นๆไม่ยอมกิน เหมือนเด็กทั่วไป พวกมันกินอาหารมื้อใหญ่ แล้วก็โตขึ้นเร็วมาก หลังจากที่กินหญ้าเพียงไม่กี่วันเท่านั้น
พ่อป้อนค่ะ
พออายุครบ6 เดือน
ไหมคะ
แกะบราเมอร์จะมีน้ำหนักถึง 36 กิโลกรัม
ชนกันหน่อยอ้าวโอเค กัดค่ะ
อายุ1 เดือนเด็กน้อยพวกนี้ก็ต้องอยู่บนและยาวป่า
โอเค
พวกมันอาจโตขึ้นเร็วกว่าที่คิด
นี่ของพ่อนะคะ นี่ของพ่อนะคะ
อืม
อืม อร่อย
ก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า เรามาเยี่ยมยีราฟกันครั้งสุดท้าย ฝูงยีราฟตัวสูงดูสง่างามเมื่อเดินไปตามทุ่งหญ้า
วี จ้ะเยีย
ใช่ นี่เขาเรียกว่ายีราฟ
พวกมันเดินแล้วคุณจะรู้ทันที
เยีย
ยีราฟคอยาว
มันขยับขาในแบบแรก
เยีย
ยีราฟร้องยังไง
พร้อมกัน
ร้องเสียงยีราฟให้พ่อฟังหน่อยค่ะ
ถ้าหากพวกมันวิ่งควบไปในแบบ
ยีราฟร้องไงคะ
โดยใช้ขาหน้ากับขาหลัง
มามามา go go
เดียวกันพร้อมกัน
<laughs>
ในขณะที่วิ่ง
แมวร้องยังไงคะ
สามารถวิ่งได้เร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อ
แล้วกบร้องยังไงกบ
แมว
กบกบร้องยังไงกบ
กับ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 
<laughs> ไม่ใช่อบอบนะกบร้องกบกบ
สำคัญ พวกมันยังสามารถใช้ขาในการ
มดร้องยังไงคะมดร้อง
มามา
เก็บ สัตว์ได้
<laughs>
พวกเด็กๆก็
ย
จ้ะ
อยู่กับแม่จนกระทั่ง 18 เดือน ส่วนพวกตัวเมียในฝูงจะเป็นเหมือนพี่เลี้ยง คอยสอดส่องดูแลและช่วยเหลือพวกเด็กๆ
อุ๊ยใครมาขโมยของพ่อ <laughs> ใครมาขโมยไอติมพ่อเนี่ย นั่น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 
สำหรับครอบครัวนี้ทุกตัวได้รับยีนความสูง
<laughs>
เด็กๆจะโตขึ้นเป็น2 เท่าในระยะเวลาไม่นาน ความงามอันสูงสง่านั้นก็ต้อง
โอเคค่ะบ๊ายบายทุกคน
ว่านี่คือยีราฟที่โดดเด่นที่สุดของแอฟริกา
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ไปเจอหอมด่วนได้อีกนะคะ บ๊ายบายพูดโดยลูกบ๊ายบาย
บาย บาย